สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับแจ้งข่าวครับ 9 พฤษภาคม 2567 เป็นข่าวดีจากธนาคารธกส.นะครับ เมื่อวันที่ 24 เมษายน 2567 ที่ผ่านมานะครับธนาคารธกส.ได้มีการมอบโชคจับสลาก ให้ ผู้ไปใช้หนี้ธกส.ชำระดีมีโชคโครงการชำระดีมีโชคครับใครเป็นผู้ชำระหนี้ธกส.ชำระดี โดยชำระหนี้ในเดือนมกราคม 67 กุมภาพันธ์ 67 มีนาคม 67 จับสลากมอบโชคเมื่อ 24 เมษายน 2567 นะครับและวันที่ 7 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมาก็ประกาศรายชื่อว่าทั่วประเทศใครได้รับรางวัลโตโยต้ารีโว 21 รางวัล 21 คนนะครับทั่วประเทศใครได้รับบัตรกำนัลมูลค่า 100,000 บาท 63 รางวัล ทั่วประเทศใครได้รับรถจักรยานยนต์มูลค่า 50,000 บาท 45 รางวัลนะครับและรางวัลบัตรกำนัลมูลค่า 30,000 บัตรกำนัลมูลค่า 10,000 บัตรกำนัลมูลค่า 5,000 อีกหลายรางวัลรวม 17,000 กว่ารางวัลนะครับ ท่านผู้ชมที่เป็นผู้ชำระหนี้ธกส.ในช่วงมกราคม 67 กุมภาพันธ์ 67 มีนาคม 67 กดลิงก์ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้เพื่อไปดาวน์โหลดและไปอ่านดูรายชื่อได้นะครับใครมีชื่อก็ติดต่อขอรับรางวัลธกส.สาขาที่เราเป็นหนี้ธกส.อยู่นะครับแต่ว่ารางวัลที่ 1 รถโตโยต้า รีโว 21 คันนั้นเขาจะให้ไปรับที่กรุงเทพสำนักงานใหญ่ธกส.นะครับส่วนรางวัลที่ 2 ถึงรางวัลสุดท้าย นะครับ เป็นรถจักรยานยนต์และบัตรกำนัลรับที่ธกส.สาขาที่เราเป็นหนี้อยู่สาขาที่เราเป็นลูกค้าอยู่นะครับ เอาไปกดลิงก์ดูรายชื่อ ผู้โชคดีได้นะครับที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะครับ รางวัลโครงการชำระดีมีโชคครั้งที่ 2 จับสลากไปแล้ว 24 เมษายน 2567 ครับ ส่วนครั้งหน้าครับครั้งหน้า ธนาคารธกส.จะจับสลากมอบโชค ให้ผู้ชำระหนี้ดีโครงการชำระดีมีโชคจับสลากครั้งที่ 3 วันที่ 24 กรกฎาคม 2567 ครับ 24 กรกฎาคม 2567 ผู้มีสิทธิ์จะได้ถูกจับสลาก ได้ชื่อขึ้นมาเพื่อมอบรางวัลให้ก็คือผู้ที่เป็นหนี้ธนาคารธกส.อยู่ขณะนี้นะครับ และชำระหนี้ดี ชำระหนี้ก่อนกำหนดอะไรทำนองนี้นะครับ โดยถ้าท่าน เป็นผู้ชำระหนี้ในเดือน เมษาครับ พฤษภามิถุนาครับ ใครชำระหนี้ธกส.ในช่วงวันที่ 1 เมษายนเป็นต้นไป นะครับ อาจจะชำระหนี้ในเดือนเมษา ก็ได้พฤษภาก็ได้หรือมิถุนาก็ได้นะครับ คือพูดง่ายๆว่าชำระหนี้ในช่วง 1 เมษายนถึง 30 มิถุนายนทำนองนี้ แล้วก็เป็นผู้ชำระหนี้ดีชำระหนี้ก่อนกำหนดอะไรก็ว่ากันไปนะครับ นี่แหละท่านก็จะมีสิทธิ์ ได้ลุ้นโชค โดยเขาจะจับสลากมอบโชค 24 กรกฎาคม 2567 นะครับ แล้วก็จะประกาศรายชื่อออกมาว่าใครได้รถยนต์โตโยต้ารีโว่บ้างได้รถจักรยานยนต์ 45 คันบ้างนะครับ รถโตโยต้ารีโว่เนี่ยจะ 20 คันโตโยต้ารีโว่ครั้งหน้า 20 คันนะครับ จักรยานยนต์ 45 คันบัตรกำนัลมูลค่าแสนก็ประมาณ 60 กว่ารางวัลทำนองนี้ครับนอกจากนั้นก็ยังมี บัตรกำนัลมูลค่า 30,000 บัตรกำนัลมูลค่า 10,000 บัตรกำนัลมูลค่า 5,000 นะครับรวมทุกรางวัลก็จะเป็นหมื่นกว่ารางวัลนะครับเอาละครับใครที่เป็นหนี้ธกส.อยู่ขณะนี้ท่านอยากลุ้นรางวัลได้เป็นเจ้าของรถโตโยต้ารีโว่รางวัลที่1นะครับรถกระบะ รีบไปชำระหนี้ในช่วง นี้แหละครับ ช่วงพฤษภากับมิถุนายนนี่แหละครับเพราะว่าเมษายนมันผ่านมาแล้วนะ ใครที่เป็นหนี้ธกส.อยู่นะครับ ไปชำระหนี้ก่อนกำหนดยิ่งดีเพราะว่าโครงการนี้ก็คือโครงการชำระดีมีโชคนะครับ อ้าวถ้าใครชำระหนี้ในช่วงพฤษภามิถุนายนนี่แหละครับ 24 กรกฎาคมท่านจะได้ลุ้น เป็นเจ้าของรถโตโยต้ารีโว นะครับและรางวัลอื่นๆอีกมากมายครับ สำหรับคลิปนี้แจ้งข่าวดีธนาคารธกส.ไว้เพียงเท่านี้ครับ สำหรับการจับสลากครั้งที่แล้ว 24 เมษายนนะครับใครได้รางวัลบ้าง ไปกดดูลิงก์ที่คอมเมนต์แรก นะครับ มีรายชื่อให้ดูถึง 17,000 กว่ารายชื่อผู้ได้รับรางวัลครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ